สบายดีพี่น้องสบายดี FC ที่ฮักแพงสุขุสุคนสุหมองสุบอนพี่น้องเอ้ย สบายดียาม เที่ยงพี่น้องเอ้ย ตัวลุ่มแล้วแล้วบ่ไร คนมาแล้วแล้วว่าอยู่ลุ่มนะ โดย สิคนให้แล้วจังกินข้าวบ่หรือไดนี่นะ มาแล้วจังกิน โดย ปาดโถ ครับ หนีฝนพี่น้องเอ้ย หนีฝนหนีฝน ขายข่อยนะ <laughs> โย ลูกสาวก็โตมาจ้อมาจันอยู่ ป๊บแล้วนี่ก็ได้
เมื่อบ้านเสยหน้าวะ
<laughs>
บุลงคนเข่าซอยกันเลยบาทเนี่ย
มาเที่ยวเดียวนึงบ่
มาเดียวเดียว
หายเลยว่าซั่น
เลย
เบาดาวมาพอดีห้วยเบาดาวเอาลงเด้อบ่
ท้องบ่อยากเข้มรถขับก็ได้
บ่เต็มคักบ่ลง โดย
ตัวฮิปบอกว่าใช้ไปเร่งรถแค่หลักกูว่าอยู่เราอ่ะ
<laughs>
ด่าบ่ครับมันนี่นะเรา
เพราะว่าไปแม่นไอ้ดาวอะ
เออ
ว่าน่ะตื่นบ่ไก่ตื่น
บ่ไกลน้อยน้อยก็ยังตื่น
บ่ไก่นอนนอนนอนมาตื่น
เอาเชียงรถจะไปนะ
ยังเสียงรถไป
ป้าขนาดคอยแก้มานักๆยังบ่ฮู้เมื่อบ่ดิ
บ่
<laughs> บ่คาลงวัดมาตื่น
ไก่ตื่นบ่เอา
เกินคาราเบลแล้วลุงดาวนี่ไก่ทองว่ะ
ลุงจวดเกิน
ลุงสายจวดเกินว่าซั่น
อยู่บ่ได้นะใจเต้นแบบโอ้ย
นอนกูฮู้เขาเว้ย
หลานจนย่อข้อเบิ่งเลย ปาติโต เอาแกเถียวนึงพี่น้องเอ้ยเมื่อรับลูกสาวลูกสาวก็โทรมาจ้อจันอยู่จันพ่อบ่เมื่อเอา
ลูกสาวอย่างว่า
โดย
ถือว่ามานอนไปแล้วบัดนี้เนาะ
มานอนแล้วมื้อนี้
กับลูกไผ่มันก็สวดอะไรกับมอไซค์แป๊บไปที่เสีย
<laughs> หนีฝนพี่น้องเอ้ยมึงดูนะ ปาดโธ่
มาอยู่ว่าเลยพี่ เอาจะมาเขาเล่นเฮาได้
ไผสั่งเลย
มืดครึบมาแล้วพี่น้องเอ้ย ติดต่อไว้แล้ววะ
มันยากไรกายเขาบ่ขับหลอดแถวหันขั้นหน้าไข่หน้านี่กูโตงกระโตงหยัดกัน
<laughs> ผู้ยัดกะยัดเนาะผู้คนก็คนกันเลย เอาแบบเคลื่อนที่เลยเนาะไอ้เข็มเนาะ
มันจะเกินไปไหม
รถปั่นเขาเคลื่อนที่ไปเลย
ครั้งแรกเลยว่าที่เคยเห็น
แม่น
ทีมงานเขา
สร้างตำนานนี่เลย
ทีมงานทำมันหลายเลยรถเกี่ยวเขาก็สิพ่อว่าอยู่
เนาะ <laughs>
เข้ามากันอันกระสอบข่าวกับซอยไทยน้ำลังโล
ดำขึ้นดำขึ้นแล้วเนาะ
บ่ทันเด้ยัน
ซอยกันพี่น้องเอ้ย ฝนก็สิมาไล่นะ บ่ไล่กับปั้นแล้วเอา เขาลี่ไว้จังมาใครได้เนาะ
ไล่กันเดลี่ไว้ซะก่อน
สิมาห้ามตอนนี้จบเลยนะ แม่มูนกกระปีนะใครนี่ก็เป็นเช้าเลยลงได้นี่นะ
สองหัง
สองหาง
อันใด
นกกระปีด ลงได้นี่มาเป็นเช้าเลยนะขึ้นชั้นคนอยู่นะ
สองห้างน่ะไปเช่าพุ่นน่ะ
ว่า
เออ
ใจลุง
นั่นนะกกเลี้ยงนะ
มันอยู่ก็เป็นกลุ่มมันนั่นบ่
โอ้ย
เออ
ลูกมันของตัวหนึ่งลูกเป็น
รู้ลูกหลายไหน อ่ะ
หกเจ็ดโตผู้ใด
สองหางเนาะ
ทั้งหมดแล้วเสียง แม่เดียวนะ
มาอยู่ในห้างน่ะก็ลูกตัวได้โตบ่
หกเจ็ดโตลูกมันน่ะ
เสียงมันแซวแซวอยู่ไหน
แต่พอมันลงเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอะนะ
เดี๋ยวเราไข่ร้ายลง
ไข่หลาย
ตัวน้อยอยู่แต่โอ้
ลูกแพร
น้อยก็น้อยได้น้อยสั่งประชากรหลายเลย
แม่น
ลง
ไปจัง
อยากจะพักอย่างเงี้ย
<laughs> อีลอยงามปากกะแยง
โอ้จะลงเอาอยู่ผู้ให้พกของผู้
เป็นใครเนี่ยคนนี้
งามเด้ออยู่ลุ่ม
นี่มันงามๆนี่นะนี่
เกี่ยวลงมาเกี่ยวโลก
ได้เป็นนะ
แห้งคักอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ประมาณ10ไห้เพิ่นว่าหน้าโน้นนี่พี่น้องเอ้ย
ก่อน
10ไห้
อื่น
เบาดาวเขาเว้าผิดเขาว่า60เขาว่า50บ่แม่นดอกมันข่อยเฉลี่ยเบิ่งแล้วมันเข้าบักหลายๆหนึงหื้อมันนี่นะ อ้อ
หลายหลุดเลยเนาะ
อ้อ
เอ๊ะตัวได้โหลด
นั่นแหละยังวะ
บ่ได้60มันก็ลุก
<laughs> ว่าก็เบาดาวที่แล้วว่าประมาณ40ปลาย50ว่ะ บัดมาไล่เบิ่งเฮากู้นะตั้งแต่กกคำหวานบุกขึ้นมาเนาะ
มันสิไปครึ่งหก
เออมันจะเครื่องทงเลยนี่
ผมว่าสิไปได้60มันยังลุก
เออ 60มันก็ยังอยากลุบคือจะว่าได้นี่
จัก70ไป
เนาะ ตีไป7ซะ
อันนี้ก็ครึ่งเลยนะโน่นนี่ก็ได้
เออนะโน้นก็เครื่องเลยนี่10ให้ แม่น
ครึ่งแหละ
ทงละครึ่งนะ
แล้วบ่ได้70มันก็บ่ได้300สอบเลยว่าไป
หน้าใต้ก็ครึ่งเลยนะ
<laughs> หน้าใต้ก็ครึ่งอีก
หาให้เลยดิ
<laughs>
แต่คิดว่ามันจะให้น้อยๆให้ก็ให้ฉันก็ว่า
อ่ะ
เจ้าเอ้ยเห็นเจ๊กจะได้400ศพ
โอ้เจ้าเอื้อยแห้งว่าลายพี่น้องเอ้ย
400ศพนี่รวย
รวยแหละ
200ประมาณ207 208ฮะ
อืม
ปีนั้นที่ว่าทำทั้งหมดตอนนั้นที่ว่าสวยตอนนั้นน่ะตอนที่ผมมาครั้งแรกได้280
280แล้วปีนะ
ตายจนเล้าแทบหัก
<laughs> ค้างเล่าจะอยากฮักเลย <laughs> ค้างเหล้าจะสิฮัก
จะบอกว่าพอแล้วพอแล้วไม่ต้องใส่อ่ะยันหัวน่ะ จนเหลือแล้วจน
เหลือเอาลงมาไว้อยู่อันตารางอีก60-70สอบ เอาลงมาไว้เฮือนดิน เขางามปีนะเนาะพี่นกเนาะ
เกียวบานจน ไม่ไหวอ่ะถอนหายใจอ่ะ
<laughs>
ไม่มีไม่กี่คนด้วยตอนนั้น
ครับคนยังมาทันร้ายตอนนะ
เราได้ด้วยเกือบตาย
<laughs>
นี่เราได้
เกือบ
จนเหลือแล้วจนเอามาไว้ที่บ้านจนเต็มบึ๊บหมด
70สอบนี่เด็ก
ที3ครั้งนะแต่ละทีก็มีแต่80
แมน
80ขึ้นนะ
มีแต่70-80ขึ้น
ปลาย80ปลายของไอ้ครับ ก็ได้80กว่ารอบสุดท้ายนะ
เนาะบ่ดาวเนาะ บ่ฮอด80นี่ลุบไปเลย
ปันเนี่ยพอซื้อวีบ่เลย
แมน
มันบ่ได้
โอ้ยยังพ่อผมเคยชื่อวีได้ ยังพ่อผมเคยชื่อวี
<laughs>
คอยบ่เคยซื้อกัน
มีแต่เขาถวายให้
ไอ้ดอกเจ้าพ่อเขามือนี่กันถวายเพิ่นก็เอาไปให้
อันนี้ประมาณอีกจักมือคล้ายๆกาว่า 3-4 มือได้บ่เนี่ยเกี่ยวได้บ่เนี่ย พอดีวิทย์พ้นเนาะ
นะแล้วผู้ดีว่าซั่น
โดยพอดีแล้วเนาะ
พอดีป่ะถึงเวลาหมดเวลาพอดี
ไปกินข้าวก่อนเพิ่นว่า
ครับยกครับผม
พักยกเนาะ
ครับเดี๋ยวเราให้ข้าวมัน
ครับ
แห้งสักนิดหนึ่ง
ครับ
ที่ข้าวเสร็จก็จะได้
เด้
ล่ำเลย
มืดมากเลยพี่น้องเอ้ยโอ้
ทันหรือเปล่ามันตอนนี้มันยังลมอยู่
ครับ ถ้าหยุดล้มเนี่ยอันตรายเลยได้เนี่ย
ครับ
นี่มันล้มอยู่เนี่ย
ถ้ามันผ่านอย่างเงี้ยโอเคไม่เป็นไร
ครับ
แต่เมฆไปทางนู้นนะทางทิศนะตก
เนาะ
เอาละผ่าน ทำอย่างนี้หน่อย
มืดมาพี่น้องเอ้ย มืดคึมคึมสลัวสลัวอยู่เนี่ย แค่เนี่ยพออยากงามไปได้เนี่ย
อันนี้กับอีก 2-3 วันนี่กับเกี่ยวได้แล้วเนี่ย
ครับอีก 2-3 วันเกี่ยวได้แล้วแถวนี้
บิดมันกินแบบ
ครับ
เหลือง
หลังวันศิลหลังวันศิล
เพราะว่ามันลมด้วย
ครับผม
ลอยมาเทนาลงเล่น
<laughs> ไก่และเห็ดเนี่ยนะ ไก่กินครับ ครับ ไก่มันก็หิวดีนะไก่บ่ค่อยหลายคือแต่เก่า เมื่อก่อนโอ้ไก่หลาย
ตายหมดแล้ว ตายหมด
มันตายหมดตอนนั้น
ถ้าเมื่อก่อนแต่เนี่ยนานี่ไม่ได้แล้วเนี่ย
ครับ ไม่ได้แล้วแถวนี้
เป็ดก็ไม่มีเนาะ
ครับ
ปีนี้ เอาเลิกเรียนพอดีพักเที่ยง
แม่นครับ ร้อยเก็บไข่บ่ได้เนาะไปช่องมันก่อนพี่น้องเอ้ย สาวเอ๋ยเก็บไข่หรือยังร้อยจะเก็บไข่เลยร้อย เก็บรอบหนึ่งแหละนางว่ะ โอ้อยู่นี่สองหน่วยพี่น้องเนี่ยอยู่นี่ก็สอง มีอีกแล้วร้อยเอ้ย จ้า อยู่นี่สี่อยู่นี่
มันกินอิ่มแล้วมันก็นั่นเลยไข่เริ่ม
ไข่ดีเนาะ
ครับ ตอนหน้ามาแดงแล้วมันจะกระตอดแล้วมันก็เริ่มแล้ว
ครับผม
นี่มันก็มาเริ่มมาเรื่อยๆแล้ว
ครับ
แต่ว่าใบมันใหญ่มันสวยเท่าเกรดเอเลย
ครับผม
ว่า
แม่ซ้ำบ่เบอร์ศูนย์พี่นก
ครับผมได้เบอร์0อยู่
ครับผม
เพราะมันเป็นพ่อพันธุ์มันเป็นแม่พันธุ์เลยไง
ครับ
มันกินอิ่มทั่ว
อืม
มันก็ใหญ่อยู่
ครับ
ใช่ไหมนะ
ไม่ทางนี้
มีแต่เอฟฟองเดียวอิ่มอ่ะรุ่นนี้นะ
แม่นแม่นฟองเดียวอิ่มเลยครับ
เป็นเบอร์2เบอร์3เบอร์2
เดี๋ยวพี่น้องนะอยู่นี่ หนึ่ง อยู่นี่สอง เสียงออกแอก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 อยู่
ของหน่วยก็อิ่มแล้ว
ไก่เนาะ
ครับมันกิน
<laughs>
หัวอาหาร
ห้างละสามละสี่ได้ลุง
วันละกระสอบนะ
ใช่ใช่ไหมเธอละชั้นละทับละสี่
กะหลายตัวและไข่นะ
เพราะว่า
หากมันมาไข่ห้างเดียวกัน
มันไม่พอ รังไข่เขาไม่พอนี่ก็เริ่มมาแล้วเนี่ยจะมาอีกแล้ว
ครับ
นี่กระต๊อแล้วจะเข้าเลย
นี่ กำลังจะไข่เนาะ
ครับ
ครับ
รังมันไม่พอ
ห้างบ่พอเนาะ
ครับ
ห้างมันไม่พอกัน
ทั้งหมดไม่เอานี่ทั้งหมด
200คือว่า
ของละตู้
โดย
ป้าโท
200ตัวได้ลงเนี่ยนะ
ไก่ไข่
อาหารมื้อละสอบ
อาหารมื้อละสอบ
โดย มันนู้นเนี่ย
วันละกระสอบนั่นเนี่ยไม่ใช่กระสอบอย่างเดียวไอ้ตอนที่อีกสอบหนึ่งอยู่
ครับ
เฮ้ยหมดแล้วนี่
กระสั้นบ่พอกัน
แต่อ้วนให้น้ำไปเจอน้ำอีกแล้ว
นี่กำลัง มันกินน้ำดี
เพราะมันกินน้ำมันกินหัวอาหารคอมันแห้งไง
ครับ แม่นครับ
น้องกินไข่กินไข่หน่อยนะน้องกำลังจะไปไข่แล้วนั่นน่ะ
ครับ
แสดงว่าไข่แล้วก็ปกไข่เขากำลังจะปกไข่นั่นน่ะ
ครับ
โอ้
น่ะเขาลุกแล้วนะ
<laughs>
น่ะก็จิกน่าไปทำที่ไข่เขาแล้วนะ
ครับ
นั่นน่ะ
ครับครับ
น่ะก็จิกฟางมาทำที่ไข่ไปนั่นปกไข่เขาไป
ครับ
ครั้งแรกฮะกันเคยเห็นนั่นนี่ได้
แม่นมาลง
ดูเกิดมาก็เคยเห็นภาพไก่
ฟาร์มไก่
อันนี้มันเริ่มเฉะนั่นเองมันต้อง
ฟาร์มไก่ไข่
ภาพไก่ไข่ เพราะว่าภาพเลี้ยงเคยเห็น
อันนี้มันจะแคะเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ เพราะว่ามันกินมันทำน้ำหกด้วยไง
ครับ
มันโยก
สนามยาบ่
สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีก่อนนะพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องบอกไปสุขสุขคน
ยาฆ่าพยาธิให้มัน แล้วก็ยาบำรุง
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สำบายดี สำบายดี